Could be a dream, life could be a dream.
เรื่องย่อละคร มนต์รักหนองผักกระแยง บ้านหนองกระแยงเป็นหมู่บ้านขนาดย่อม อยู่ในภาคอีสาน ในหมู่บ้านมีหนองน้ำหลายหนอง กระจายอยู่รอบหมู่บ้าน มีผักกระแยงรสเผ็ดกลิ่นร้อนแรง เป็นผักโปรดของชาวอีสานบ้านเฮา ขึ้นอยู่ริมหนอง ให้ชาวบ้านได้เก็บไปแกงไปซุป ได้แซ่บได้ตลอดปี ทำให้เป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน ธรากรหรือเขียวมีคู่ปรับข้างบ้าน ชื่อเด็กหญิงชมพู่ ทั้งสองเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก แต่พอโตขึ้นเขียวย้ายไปเรียนที่กรุงเทพ ทำให้ทั้งสองต้องแยกจากกัน จากที่เคยเป็นนักเรียนยอดนิยม นักกีฬาตัวเด่น เขียวกลายเป็นไอ้บ้านนอก ไอ้ลาวเด็กอีสาน พูดไทยไม่ชัด โดนเพื่อนนอกชั้นในชั้น กลั่นแกล้งสารพัด กลายเป็นตัวตลกในโรงเรียน ธรากรสติแตก โทษว่าเป็นความผิดที่ยายเป็นคนอีสาน ทำให้ตัวเองต้องโดนเพื่อนแกล้ง ไม่มีใครยอมรับแบบนี้ จึงประกาศกร้าวว่าจะไม่กลับไปบ้านหนองกระแยงอีก ยายเพียรเสียใจมาก แต่ไม่โกรธ ไม่โทษหลานรัก ตรงกันข้าม กลับเป็นห่วงหลานอย่างสุดหัวใจ ธรากรฝึกพูดภาษาไทยจนชัดโดยไม่มีสำเนียงอีสาน ได้กลับมาเป็นหนุ่ม popular อีกครั้งหนึ่ง มันคือชีวิตที่เลิศเลอ perfect ของหนุ่มวัยรุ่น ชมพู่จบม หก สอบติดคณะเกษตร ที่มหาวิทยาลัยประจำจังหวัด ส่วนเขียวได้เข้าเรียนคณะนิเทศศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพ วันรับปริญญาของเขียว ชมพู่เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อมาแสดงความยินดี แต่เขาทำเมินดูถูกชมพู่เป็นเด็กบ้านนอก ไม่ได้สนิทกันมาทำไม ชมพู่โกรธและเสียใจมาก พอเรียนจบชมพู่ได้งานเป็นเจ้าหน้าที่เกษตรประจำจังหวัด และภายหลังตัดสินใจลาออกมาลงมือทำไร่ แบ่งฝันปันรัก ไร่อินทรีย์ สอนและช่วยเหลือชาวบ้านหนองกระแยง ดูแลพ่อและแม่อย่างมีความสุข ส่วนเขียวพอเรียนจบก็ได้งานเป็นผู้กำกับละคร ตั้งแต่อายุยังน้อย ได้แฟนชื่ออลิส เป็นนางร้าย เขียวรักมาก หลงมาก รับงานที่ผ่านเข้ามา ทำงานหามรุ่งหามค่ำ เพื่อผ่อนคอนโดหลักหลายล้าน ที่ทำสัญญาซื้อในชื่อของอลิส ตั้งใจจะใช้เป็นเรือนหอ และใช้สู่ขอแฟนสาว ระหว่างที่เขียวกำลังฝันหวาน อลิสก็นำโฉนดไปแล้ว เท่านั้นยังไม่พอ อลิสประกาศแต่งงานกับชายอื่นแบบสายฟ้าแลบ เขียวช็อกแทบบ้า เงินไม่เหลือ ติดต่ออลิสไม่ได้ สุดท้ายเขียวจำใจกลับบ้านหนองกระแยงในที่สุด เขียวมาถึงบ้านหนองกระแยงวันงานบุญผะเหวด โดยมีชมพู่ขับรถมารับ ปิดหน้าปิดตาจนเขียวจำไม่ได้ ที่สำคัญกว่าจะกลับถึงบ้านก็ต้องพบกับเรื่องราวมากมายเกินบรรยาย จนเขียวถึงกับร้องไห้ออกมา ทั้งยายเพียร มานิต พี่ไล น้าพี่ลา ต่างดีใจที่เขียวกลับมาบ้าน แต่เขียวกลับบอกว่าหากวันหนึ่งเขาขายที่ดิน ซึ่งเป็นสมบัติของครอบครัวได้เมื่อไหร่ จะหอบเงินกลับไปตั้งหลักที่กรุงเทพให้ได้ ชมพู่มาเช่าที่ดินของยายน้อย เพื่อทำไร่เกษตรอินทรีย์ มีชื่อว่าไร่แบ่งฝันปันรัก ไร่อินทรีย์แห่งนี้มีการจัดสรรพื้นที่ให้มีการทำนา ปลูกผักหมุนเวียน ปลูกผลไม้หลายชนิดที่ผลัดกันออกผลผลิตครบฤดู เลี้ยงไก่อินทรีย์ เลี้ยงไส้เดือน ใช้ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยหมัก เศษอาหาร และน้ำหมักชีวภาพ ไร่นี้ไม่มีลูกจ้าง อาศัยแรงงานอาสาสมัครชาวบ้าน ครูและนักเรียน มีการตอบแทนแรงงานด้วยตะกร้าอาหาร ผลผลิตจากไร่ อาสาสมัครตัวหลักประจำไร่คือ ครูฤทธิ์ ครูอาสาชาวอเมริกัน สอนภาษาอังกฤษ ณ โรงเรียนบ้านหนองกระแยง หนุ่มรูปหล่อนิสัยดี เป็นคนติดดิน พูดอีสานได้ ชอบวัฒนธรรมอาหารอีสาน แถมยังชอบสาวอีสานที่มีชื่อชมพู่อีกด้วย ชมพู่เปิดตัวว่าเป็นเจ้าของโครงการไร่ เขียวเจรจาขอให้เธอยกเลิกสัญญา ชมพู่จึงมีข้อแม้ให้เขียวเรียนรู้เรื่องการทำเกษตรจนครบทุกด่านเสียก่อน แล้วเธอจะยอมคืนไร่ แบ่งฝันปันรักให้ การกลับมาครั้งนี้เขียวได้พบกับเพื่อนเก่าอย่างยอดและส้มแป้น ซึ่งตอนนี้ยอดกลายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว หลังจากที่กระเจี๊ยบเมียของเขาทิ้งไปมีสามีใหม่ ส่วนส้มแป้นก็เปิดร้านขายส้มตำเลี้ยงดูลูกสาวฝาแฝดสองคน เพราะสามีเอาแต่กินเหล้าและติดการพนัน จนต้องแยกย้ายกัน ถึงแม้เขียวจะไม่เต็มใจทำงานในไร่นัก แต่กาลเวลาก็ทำให้เกิดความรัก ความผูกพันกับบ้านเกิดอีกครั้ง ความสัมพันธ์อันเอื้อเฟื้อ มีจิตใจอันงดงามของผู้คนที่บ้านหนองกระแยง ทำให้เขียวเริ่มเปลี่ยนไป เขียวเริ่มเรียนรู้วิถีชีวิต ทั้งเรื่องการทำนาข้าวอินทรีย์ การเลี้ยงไส้เดือน การปลูกผักอินทรีย์ การทำน้ำส้มควันไม้ การเลี้ยงไก่อารมณ์ดี การทำน้ำหมักหลากสูตร อีกทั้งประเพณีชาวอีสานต่างๆมากมาย ที่แสดงความรักความสามัคคีที่มีต่อกัน จากคนที่ไม่อยากพูดภาษาอีสาน เขียวกลับมาพูดภาษาอีสานอีกครั้ง อย่างภาคภูมิใจ ส่วนครูฤทธิ์ก็ยังคงรักชมพู่ โดยไม่หันไปมองครูน้ำฝนเลย ว่าเธอเองก็รักและหวังดีต่อครูฤทธิ์เช่นเดียวกัน เขียวเริ่มตัดใจจากคนรักเก่าได้แล้ว และเริ่มรู้ตัวว่าหลงรักชมพู่เข้าให้แล้ว ทั้งพี่ลา พี่ไหล ยายน้อย มานิด สมศักดิ์ ต่างเชียร์ให้ชมพู่และเขียวรักกัน เขียวเห็นว่าชมพู่สนิทสนมกับครูฤทธิ์มาก ก็ลังเลและนึกน้อยใจ ที่ไม่มีใครรู้เลยว่าชมพู่นั้นรักเขียวมาตั้งแต่วัยเด็ก และหัวใจของเธอก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง รอคอยวันที่เขียวจะกลับมาที่บ้านหนองกระแยงอีกครั้ง ครูฤทธิ์ได้รับรู้หัวใจของชมพู่ในที่สุด ว่าทั้งสี่ห้องของเธอมีแต่เขียวเพียงคนเดียวเท่านั้น ครูน้ำฝนปลอบใจครูฤทธิ์จนทำให้ครูฤทธิ์ใจอ่อน ยอมเปิดใจให้กับครูน้ำฝน ส่วนเต๋าและส้มแป้นก็มาช่วยงานที่ไร่แบ่งฝันปันรักเสมอ หัวใจที่เคยอ้างว้างผิดหวังของทั้งสองคน ต่างเติมเต็มซึ่งกันและกัน ทำให้ทั้งสองครอบครัวหล่อหลอมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว รวงข้าวในนาเริ่มตั้งท้อง มองไกลๆเห็นเมล็ดข้าวสีเขียว สีเหลืองอ่อน สลับกับสีทองระยิบระยับ แล้ววันหนึ่งบอสก็ยกกองถ่ายมาถ่ายทำที่บ้านหนองกระแยง โดยมีอลิสมาด้วย อลิสเลิกกับสามีแล้ว และตามกลับมาขอคืนดีกับเขียว เขียวสับสนว่าจะเลือกทางไหน ส่วนชมพู่ก็ร้องไห้เสียใจ ยิ่งเมื่อยายเพียรและครอบครัวรู้ความจริงว่าเขียวจะขายที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เสียใจมาก ชมพู่คืนสัญญาการเช่าไร่แบ่งฝันปันรักให้ แล้วเดินจากเขียวไปแบบหัวใจสลาย ท้ายแล้วเขียวจะทำเช่นไร เขาจะเลือกกลับไปใช้ชีวิตหรูหราที่กรุงเทพกับคนรักเก่า หรือจะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหนองกระแยง ที่ไร่แบ่งฝันปันรักแห่งนี้ ติดตามกันต่อไปในละครมนต์รักหนองผักกะแยง เร็วๆนี้ทางช่องสาม กด สามสิบสาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Could be a dream, life could be a dream.